โหลโหลสวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณเรืองรัตน์สุนทร จากช่อง JiG Amulet รายงานตัวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จิกก็อยู่ที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน ที่วัดลุ่มมหาชัยชุมพล จังหวัดระยองค่ะ จิกจะพามาชมตู้วัตถุมงคลกันนะคะ สำหรับเหรียญพระเจ้าตากสินที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะคะ จะมีด้วยกันสามแบบ คือเหรียญพระเจ้าตากสินทรงม้า เหรียญพระเจ้าตากสินทรงบัลลังก์ และเหรียญพระเจ้าตากสินทรงพระแสงดาบค่ะ และถัดมานะคะ จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองแบบค่ะ และถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีวัตถุมงคลแบบต่างๆ ที่ได้จัดวางเอาไว้ เพื่อให้ผู้ที่สนใจมาเลือกชมและบูชาไปได้ค่ะ สำหรับบริเวณนี้นะคะ จะเป็นเสื้อที่ระลึก สู้ภัยโควิด สิบเก้า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดลุ่มมหาชัยชุมพล พระอารามหลวง จังหวัดระยองค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินมหาราช ร่วมรำลึก สองร้อยห้าสิบ ปี ในการกอบกู้เอกราชค่ะ มีพิธีพุทธาภิเษกสามวาระ โดยพระเกจิ หนึ่งร้อยแปด รูปค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุน จัดสร้างอุทยานการเรียนรู้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดลุ่ม จังหวัดระยองค่ะ สำหรับองค์ที่นั่งบัลลังก์อยู่ด้านบน เป็นรุ่นดวงตามหาราชค่ะ ถัดมาบริเวณด้านข้างของตู้วัตถุมงคลนะคะ ก็จะมีปืนใหญ่ และเราก็จะมองเห็นโบสถ์ของวัดลุ่มมหาชัยชุมพลด้วยค่ะ เมื่อเราเดินเข้ามาบริเวณด้านในศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน เราก็จะพบกับ รูปหล่อพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงนั่งบัลลังก์ซึ่งเราสามารถกราบไหว้ขอพรและปิดทองได้ด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในศาลนะคะ ก็จะมีผู้คนแวะมากราบไหว้บูชา และขอพรพระเจ้าตากสินอยู่ตลอดเลยค่ะ ในส่วนของบริเวณด้านหลังนะคะ ก็จะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ และถัดมานะคะ เป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ทางวัดลุ่มได้จัดสร้างขึ้นเป็นองค์แรก ซึ่งจิ๊กเคยเล่าประวัติการสร้างไว้แล้วนะคะ ไปรับชมกันได้ค่ะ และที่เราเห็นอยู่ในตู้นี้นะคะ ก็จะเป็นพระมาลาและพระแสงดาบที่มีผู้ศรัทธานำมาถวายค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ สามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ช่อง JiG Amulet ค่ะ